เอาเลยเนาะ อันนาตราชเลยอ่ะค่ะอ่ะความปังก็คือชิงนาตราชรู้สึกไงบ้างคะปีนี้เออ
แว็บแรกเลยเอาจริงอ่ะคือ มันร้องไห้ได้เลยนะเพราะว่าเหมือนเรามีบทบาทด้านการแสดงไม่ได้เยอะแล้วก็ยังใหม่อยู่มากๆสำหรับวงการด้าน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 การแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ดีใจที่ผู้ใหญ่ หลายๆคนเห็นศักยภาพของเราที่ให้เราได้ได้มีหนึ่งในชื่อผู้เข้าชิงอย่างเงี้ยก็ดีใจแล้วแล้วก็รายชื่อแต่ละคนที่
น้องมณี
ที่เข้าชิงอ่ะโอ้โหหนูก็ คือภูมิใจค่ะภูมิใจภูมิใจมาก
มีลุ้นไหมคะคิดว่า
ก็มีลุ้นเนาะเราก็ถ้าได้ก็คงแบบ ไม่เสียน้ำตาแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะหนูเคยคิดไว้ว่าการที่เราเป็นนักแสดงถ้าหนูได้รางวัล เอ่อสุพรรณหงส์หรือนาฏราชอะไรเงี้ยน่าจะ complete อะ
อ๋อเป็นความฝันนั่นเลยเนาะ
ความฝันเหมือนกันเวลาประกวดนางงามเราอยากได้มง อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของเรา
คิดว่าเป็นเพราะว่าอะไรคะเราถึงแบบลงชูดเรื่องการแสดงนะ
หนูว่าเรื่องนั้นส่งหลายๆอย่างด้วยเพราะว่าบางกอกคณิกาก็เหมือนได้เข้าชิงทั้งหมดห้ารางวัลด้วยกันเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักที่ เอ่อ ทำให้ภาพรวมมัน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 แบบดูศักยภาพมันไปได้ถึง
บอสว่าไงบ้าง อ่าบอสณวัฒน์พี่ณวัฒน์ว่าไงบ้างเออจริง
อ่ามีมีรายชื่อแต่ว่าก็ชิงอะไร
แบบภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจอยู่แล้วสายนั้นเขาก็จะไม่ค่อยพูดตรงๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าเขาก็ภูมิใจเพราะเขาก็รอ ถ่ายรอโปรโมทรออะไรอย่างเงี้ยตลอดของเขา
เดี๋ยวรอลุ้นเนาะ
แต่ว่าเตรียมตัดชุดแล้วนะเตรียมตัดชุดไหม
ค่ะ
ค่ะเตรียมตัดไว้ก่อนค่ะไม่เป็นไร
แล้วแล้ววันนั้นฟ้าจะได้ไปไหมนะไม่รู้
ต้องรอดูค่ะต้องรอ
เอออ่ะอ่ะอีกเรื่องเรื่องป้ายโยโก
ค่ะ
ตามว่าสนิททั้งคู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยากให้กำลังใจอะไรอย่างนี้ไหมเอ่ย
ก็มีได้โทรคุยกันกับพี่ฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆเอ่อหนูได้เจอกับทางพี่ฝ้ายแล้วก็น้องโยอ่ะ ตัวจริงเขาน่ารักกันทั้งคู่ คือเราก็เป็นกำลังใจให้อะอย่างที่บอกเราไม่ได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงแต่เชื่อว่าทั้งสองคนเขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนน่ารักจริงๆก็ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีก็เป็นกำลังใจให้ส่วนตัวหนู
ตอนนี้พี่ฝ้ายเป็นยังไงบ้างครับสถานว่าแบบ เหตุการณ์ตอนเนี้ยล่าสุดเพราะว่าล่าสุดก็นิ่งมาก
หนูว่าก็อาจจะดีขึ้นด้วยกำลังใจด้วยแหละเพราะว่าคนรอบข้างเขาให้กำลังใจเขาเยอะนะคะ ว่าน่าจะแบบโอเคขึ้นบ้าง
แต่แต่ฟังเรื่องราวแล้วมีการขู่ฆ่าอะไรเงี้ยฟ้าแบบตกใจแทนไหมคะหรือว่าเราเออ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็น่าเห็นใจเพราะว่าตัวเราก็เคยผ่านมาแล้วกับกับกับการที่เขาเรียกว่า คลั่งเกิน
อ่า
ก็อยากให้ใจเย็นๆกันสักนิดนึงแล้วก็มีสติในการที่เราจะเป็น แฟนคลับใครหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่มันส่งผลกับเราหมด มันตามตัวได้ด้วยไม่อยากให้ให้เดือดร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้สติกันเยอะ
ค่ะฝ้ายฝ้ายจะมีออกมาพูดอะไรไหมเอ่ยหรือว่าก็ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามเลยไม่ได้ถามลึกถึงตรงนั้นเลยแต่ทราบว่าเดี๋ยววันที่สามสิบนี้พี่เขามี meeting ก็เดี๋ยวสามารถที่จะไปสอบถามพี่เขาได้
ค่ะค่ะ
เรื่อง
เรื่อง
อ่ะ
นึงมา
ล่าสุดเมื่อวานแล้วกันอิงฟ้าตรงๆเนาะมีดราม่าเมื่อวานเรื่องเงินรางวัลอะไรอย่างเงี้ย ในส่วนตัวที่เป็นผู้จัดการกองมิสแกรนด์ไทยแลนด์รู้สึกยังไงบ้าง ประกวดอะไร
ประกวดประกวด
เรื่องอะไร
เรื่องเงินรางวัล
อ๋อเงินรางวัล ถ้าเป็นของ
มันหลายเรื่องนิดนึง
เออ
ของอีกเวทีหนึ่งก็ไม่แน่ใจแต่ว่าส่วนตัวหนูหนูว่ากับมิสแกรนด์เองก็ไม่เคยมีปัญหา
สงสาร
มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ก็อยากให้เป็นไปตามความถูกต้องนะทำอะไรก็ให้มันโปร่งใสเนาะเพราะว่าคนทุกคนมาประกวดมันก็เหนื่อยอยู่แล้วด้วย ขอแป๊บนึงได้ปะ
ได้
อ๋อ เอา ฟ้าอ่ะเดี๋ยว เป็นไรนะ ชมพู่
บวกบวกบวก
ยาดม
ไม่ถ่ายนะไม่ถ่ายนะครับ
มีอันนี้มีอันนี้
เอ้า
ฟ้ามี
ก็มีนี่หว่า แต่ว่าตอนลงแดงจะหลุดไปเลย ทุกคนไม่ถ่ายนะ ไม่ถ่ายนะคะ ถ้าเห็นช่องใครก็คือ ช่องเราช่องตัวเอง ให้นั่งก่อนให้นั่งก่อน
ไม่ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าไม่ถามแรงอีกแล้ว
อ้าวไม่หาย
สปิริตมาก
นี่ไงถ่ายดิออน ส่งให้ด้วย กูเก็บกล้องไหม
หนูบังไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ตั้งก่อนตั้ง ขวานนั่งสิ ขอโทษ
โอ้ย
เอาพี่ตูน
กล้องใหม่
ไม่
ไหนอ่ะ
ตัวหาย น้องไม่ไหวแล้วป้าหน้า
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ติดเชียว พอแล้วเหอะ
ตรงนี้หน่อยครับ สู้นะ
ฟ้าตรงไหนครับ
เรียบร้อยนะขอบคุณพี่ทุกคนนะคะ